สวัสดีครับท่านดอกเตอร์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้วันนี้มาอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาชมผลงานครับ
โอ้ผลงานท่านดอกเตอร์นั่นนี่
โอ้สุดยอดมาก อันนี้ข้าวน่าจะเก้าสิบวันแล้วมั้งเนี่ย
หกสิบหกสิบ
สิบสองมิถุนาเหรอสิบสองพฤษภา
สิบสองพฤษภา
สิบสองพฤษภา
วันสิบ
สิบสองมิถุนานับหนึ่ง
เป็นวันนี้สิบสามกรกฎา
สิบ สิบสองกรกฎานับสองโอ้หกสิบวันหกสิบหกสิบเอ็ดวัน
คม หกสิบเอ็ดวันโอ้เป๊ะเลยเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้
โอ้ชี้ดูเถอะครับเป็นไงครับเนี่ย
โอ้ข้าวไม่ธรรมดานะเนี่ย สามสามเก้าสิบสอง สิบสองแต่กีบกีบละสิบสองโดยค่าเฉลี่ยส่วนตัวอื่นเนี่ยอาจจะมี สิบแปดบ้างยี่สิบบ้างนะครับแต่ว่าความสูงเนี่ยได้เลยที่เจ็ดสิบเซนนะครับวันนี้ได้เจ็ดสิบเซนแล้วเจ็ดหกสิบวัน
อืมครับ หกสิบวันครับหกสิบวัน
เจ็ดสิบเซน หกสิบวันเจ็ดสิบเซน ทำท่าได้ถ้าน้ำน้ำอีกสักหน่อยนะ อันนี้ตัวนี้อีกเดือนเดียวไอ้ต้นนี้มันจะจะซูบลงเพราะว่ามัน
อ๋อต้น
มันมันอายุของเขาสิ้นสิ้นไอ้
ต้นหญ้าหญ้า กกหญ้ากกเนี่ยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้กบไข่เกียดแล้วอันนี้จะสูงขึ้นอีกจนว่าจะท่วมละ
โอ้
สบาย
สบายใช่ไหมหายห่วงใช่ไหม
อันนี้มันหวานหรือดำเนี่ยครับ
โอ้ระยะมันได้เลยนะ
โอ้เนี่ยมันนาหวานหรือนาดำเนี่ย เอ๊ะ
หว่านแบบไหนเหมือนดำเลยเนี่ย
เออเอาดูสิเนี่ยเนี่ยมันนาหวานหรือนาดำเห็นไหม เห็นไหม โอ้คนละเรื่องกันเลยเนาะ
เออ โอ้
โอ้
หน้าหวานหรือนาดำด็อกเตอร์นี่
นั่นแหละสิ เห็นว่าเนี่ยถ้าหากว่าเราเราเราหว่านสม่ำเสมอ นะครับการเติบโตการงอกของเขาเนี่ยเขาจะเบียดเบียดจัดสัตจัดสรรของเขาเอง
อืม
คือต้นข้าวธรรมชาติของเขาเนี่ยถ้าสมมติเขาเกิดอยู่แซมกันเนาะ เขาเกิดอยู่แซมกันแล้วทีนี้ถ้าเกิด ระยะไม่ได้ไอ้ต้นไอ้ต้นถูกบีบเนี่ย
อืม
ตายจะตายเอง ส่วนไอ้ต้นที่มันแผ่ออกมาเนี่ย ได้ระยะเขาก็จะเติบโตชนเบียดชนเบียดเห็นไหม
อืม อืม
เนี่ยเนี่ยอยากได้อย่างนี้
โหเป๊ะเลย
เอออยากได้อย่างนี้ ให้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 ชาวนาปรับพื้นนาให้เรียบ แล้วก็
อ่า
สามารถควบคุมน้ำได้
จะเอาเงินจะเอาเงินมาให้เขาเหรอครับที่ให้เขาปรับนาพื้นเรียบนะครับ
อันนี้
แนะนำเฉย
แนะนำแนะนำว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะเป็นคุณเป็น เป็นอาชีพคุณน่ะเป็นสิ่งที่ต้องเลี้ยง
ๆเหรอ อ๋อควรจะเนาะชาวนาควรจะ
คุณต้อง ให้การ บำรุงดูแลรักษาเขาเรียกอะไรอ่ะปรับปรุงพัฒนา
อืมควรจะเอาแบบนี้
ใช่ไหม เออควรจะเป็นสิ่งนี้อันนี้ดำเอาใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้แซมตรงดำ
เออเห็นไหมดำจะจะสู้ไอ้หวานไม่ได้ไม่
โอ้โห
ไม่มีการไปรบกวนระบบราก
อ๋อนี่เพิ่งดำเนาะ
เอออันนี้ อันนี้มารบกวนระบบรากเขาแล้วก็จะทำให้เขาต้องมา
อืม ตั้งตัวไม่ทัน
อ่าช้าในเรื่องของการปรับสภาพ
ไปดูโน่นน่ะล้นท่วมกันแท้แล้วเนาะก็
อ่า
ข้าวท่วมคันนาแล้วนะ
โอ้โอ้ อันนี้น่าจะถึงแปดสิบเซนเลยนะเนี่ย
อืมอันนี้ไม่ได้เลยระบบรากมันเลยไม่ได้รบกวนเลยนั่นนี่
ใช่ใช่เนี่ยไม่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 ได้รบกวนเห็นไหมไม่ได้สาบไม่ได้อะไรเห็นไหม เขาจะเป็นกอของเขาชัดเจนเห็นไหม
มัน
ดีมาก
โตแล้วโตเลยนะ
แต่อันนี้ปนนะ
ถอนได้ไหมดรลองถอนดูถอนเลยถอนเลย
ถอนเลย อืม
อย่าตดแตกนะ ถอนเลย ดรถอนข้าวให้ดูว่าข้าวมะลิ สองมือสองตีน โหรวบรากดีมากเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องถอนออกก่อนปีนี้ ปีนี้รอมะลิดำ นี่แทรกอยู่แทรกอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่ก็ใช่ เออถอนข้าวมะลิน้อยออกก่อนนะครับ นั่นแหละเออนั่น เพราะเราจะเอามะลิดำครับ อีกกีบหนึ่งอีกกีบหนึ่งอีกกีบหนึ่งแทรกอยู่
ไป สะเทือนระบบรากเขาไหม ดูจังหวะ
เออ
เอา
โอเค
ไม่ใช่ไม่เสียดายนะครับเสียดาย
เสียดายครับมะลิน้อยครับข้าวหอมอร่อยครับ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เวลาครับ
เออเป็นวาระของมะลิดำครับ อืม
แล้วเรา จริงๆก็ ถ้าจะดูแลจริงๆก็ต้องมา มาถอนออกแหละเพราะว่ามันเป็นนาที่
อืม
ปลูกข้าวแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรก็
อืม
ค่อยไปคัดกรองเมล็ดอีกทีนึงปีต่อไปก็ ค่อยว่าจ้างในเรื่องแรงงาน
มุดท่วมคันนาเตือนเนี่ย สวยมาก นี่นี่นะ
เก้าสิบวันเนี่ยโอ้โหแบบ
อีก
ใบธงขึ้นแล้วครับเก้าสิบวันนี่อีกอีกสามสิบวันอีกเดือนหนึ่งเรามาดูกัน
อีกสาม อีกเดือนหนึ่งครับ นี่นี่ดูนี่ก่อน
โอ้โห
นี่อะไรเนี่ยเข้าไปเข้าไปจะได้ถ่ายเนี่ย
อันนี้มันยังเป็นข้าวเนี่ยครับ
เออ
อันนี้ให้แบบวิโลตุกเต็ก
ยกยกโน้ตเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ย
ให้สุดท้าย
เหรอ
ให้สุดท้ายเลยเด้นี่
โอ
ตรงนี้เนี่ย
้
ไม่รู้ข้าวพอไม่พอแหละแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันพอมันหมดพอดี
เหรอ
เออ เป๊ะเลยเห็นว่า อันนี้ถ้าจะพูดถึงเนี่ย กิโลกรัมน่าจะน้อยกว่าหกด้วยซ้ำไป
เหรอครับ
เออน่าจะน้อยด้วยหกด้วยซ้ำไปเพราะว่าสิ่งสิ่งสิ่งที่ที่เรา
เน็ตเน็ตเลยนะเนี่ย
คาดไว้นั่นหมายความว่า จังไหนจังไหนไฮเนี่ยความสุ่มก็มี
เออ
มันสิเหลือหน่อยของมันก็แล้วแต่อัตราการงอกมันต้องดีแต่เนี่ยพอไฮอื่นนี่บ่เคยมั่นใจจากไฮเลยมีไฮหนึ่งที่บอกว่าจังไหนน้ำก็มาอันนั้นแม่นว่าล่ะ
อืม อืมอืม
ตรงนี้จังไหนก็ซุ่มนะเพราะนั้น
เออ
สิ่งที่เราหว่านไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าข้าวมันหกกิโลด้วยซ้ำไปไม่ถึงไม่ถึงหกกิโลแน่นอน
อืม
อัตราการงอกเขาจะเพะ
อืม
จังหวะเขาจะได้ปั๊บ
อืม
แล้วก็จะเหลือสามนิดหน่อยใช่ไหม
เออ
พอเหลือสามนิดหน่อยทีนี้มันทันกันมันทันกันหมดตรงนั้นไม่ได้สามด้วยซ้ำไปตรงนี้มันพอดีหมดเลย
เออ
ต้องได้อย่างนี้ข้าวอ่ะชาวนาถ้าจะทำนาต้องต้องต้องให้ข้าวเป็นแบบนี้แต่ส่วน
เออ เดี๋ยวเราขึ้นภูขึ้นภูตรงนี้
จะมีหญ้ามีอะไรเป็นเรื่องของมันไม่เป็นไร ตรงนี้ รอดแล้วรอดแล้ว
อืม
ได้ปุ๋ยอีกต่างหาก